สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัสึโมโนกาตริจังอีกแล้วจ้า
สวัสดีครับ ไอ้เสมรถซิ่งนาคนหล่อคนเดิมคนดี
ติดหมีมาอีกแล้วครับผม
มากับขวดรถขวัญใจมหาชนครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้
จ้ะ
อัปเดตรถเข้าใหม่ครับ
ขวัญใจประหลัดอบต.
เขามาขับรถนี่เหรอ
เขามาขับก็
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านอบต.กำนัน
<laughs> เป็นใครมากก็โมโหเนาะ
เห็น มักแห้ง
ขับแทบทุกคนเลยนี่สังเกตแถวบ้านได้เหมือนกัน
ใช่บ้านโนก็คือกัน
<laughs> อ้าววีโก้ครับขวัญใจมหาชน
จ้ะ
คนจนทั่วประเทศ
บ่จนนะ
นะ
ขับคันนี้ดูรวยนะ
<laughs> มามันประหยัดน้ำมันแล้วก็เครื่องอึกเครื่องทน
จ้า
อะไรหาง่ายครับพี่น้องมาเปิดโปรโมชั่นแห้งๆครับนาออกรถวีโก้คันนี้ใช้เงินดาวเพียงแค่
0 บาทจ้ะพี่จ๋า
ดาว0 บาทไปเลย
จ้ะ
และที่สำคัญครับจัดโปรซอยผ่อนให้พ่อแม่พี่น้องนาชาวอีสานบ้านเฮ้าหรือว่าจังหวัดอื่นบ้านใกล้เรือนเคียงให้พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศไทย
จ้ะ
นะเอาไปผ่อนถือครับรถงามๆรถดีๆผ่อนถือเพียงแค่
4,800 บาทจ้า
เพราะวีโก้ผ่อน 4,800 มาวันนี้พ่อกับรถรุ่นเอียงครับน้องนัทเสือ
จ้า โตโยต้าวีโก้ 2.5e Smart Cab ปี 2010 เด้อ
นาโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ 2.5e Smart Cab ตัวเตี้ยแต่ว่าแต่งคล้ายๆเหมือนตัวสูงครับ
จ้า
พร้อมกับล้อแม็ก 18 นาพร้อมกับยางไงเป็นยางยีราฟครับพี่น้อง
จ้า
นาเบิ้งเหมือนเผินเป็นตัวสูงเลยแต่ว่ารถเป็นรุ่นตัวเตี้ยนะครับ
น้องนัทยังคิดว่าตัวสูงเลย
ยีราฟซิ่ง ตัวเตี้ยแต่งมันตัวสูง
จ้ะ
มาเบิ้งรถเลยครับน้องนัท
สีเทารวยอีกแล้ว
โอ้ยสีนี่มันหมานครับเนาะ
สีนี่ผู้ใดใดผู้ใดใดไปนี่ ส่งหมาน
หมานครับพี่น้อง
นี่เลขป้ายทะเบียนบางอย่างดี
สังเกตเลยผู้ใดขับรถสีนี่พี่น้องบ่มีจนจักคน
ยังงาม บ่มีจน
หาเงินขึ้นดีขนาดพี่น้องสีรวย
สีเทารวย
เทานกพิราบ
จ้ะ
ล้อแม็กเวลข้อเบรกแบมโบ
โอ้โห
โอ้โห ล้อแม็กสามารถเลือกลายอีกได้คือครับน้องนัทเสือ
จ้า
โบยเป็น TE 37
ฟรี
RPF1
ฟรี
CE 28
ฟรี
RE 30
ฟรีจ้า
อยากได้อย่างบอกมากครับผม
เดี๋ยวจัดให้เด้อพี่จ้า
โอ้เปิด cab ได้ด้วยพี่น้องนะมันมวยรุ่นเปิด cab บ่ได้อันนี้ smart cab นะ
นี่มันรถหรือบ้าน กว้างอนาถเลย
<laughs> กว้างขวาง
กว้างขวางมาก
ไม่อยู่ 220,000 โลครับพี่น้อง
จ้า
โอ้เครื่องนิ่งดีขนาดพี่น้องเอ้ย นะกิ๊บเลยแอร์เย็นจิ๊บ
คลิปเลย
นะรถเดิมมาเด้อรถบ้าน
ดูด้านหลัง โน้ตซอกประตูเดิมดูด้านหลังนะคะห้องผู้โดยสาร เห็นไหมสะอาดมาก
สะอาดกิ๊บรถแล้วก็รถทุกขั้นครับรับประกันได้เลยโครงสร้างของรถเดิมครับรับประกันคัสซี
จ้ะ
body ของรถเดิมรับประกันบ่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งไปเล่มมาเด็ดขาดครับเน้นรถบ้านครับผม
รถบ้านบางเดิม
นะ มา Smart Cab พร้อม
แล้วก็ไม่เคยบรรทุกของหนัก
นะรถ บ่เคยบรรทุกของหนักเลยนะน้องนัท
จ้ะ
ดู liner ดิ
ไลเนอร์ยังสวยอยู่เลย
liner บ่มีหูเจาะเลยแหมพี่น้อง
ใช่แล้ว
นะ งามกระดอกกระเดือสีเทานกพิราบดาว0 บาทผ่อน
จ้ะ
4,800 พร้อมกับกันส้นหลังพร้อม นะผู้เฒ่าผู้แก่
สภาพดี
นะปูญาตายายขึ้นหลังรถได้
ขึ้นได้สบายพี่น้อง
ลุงป้าหน้าอาขึ้นไป
จ้ะ
ขันมักแบบโหลดเตี้ยเดี๋ยวไอ้เสียมเปลี่ยนยางแก้มเตี้ยให้
เออผู้เฒ่าแล้วมาคักเด้รถ
นะ
กระบะนี่แล้วบ่ค่อยมักรถเก๋งแล้วว่ากระบะมันบรรทุกของได้หลายมันใส่
เดิมหมดครับ
มันบรรทุกพี่น้องได้เยอะ
โอ้โห สายแบบเอาเขาให้เขาหน้าเขาสวนก็ถือว่าโอเคเพราะมันใส่อย่างไงไปแล้วแต่สำหรับพ่อแม่พี่น้องสายซิ่งสำหรับวัยรุ่นสร้างโตอยากได้แบบโหลดๆเตี้ยๆก็สั่งไอ้เสียงกับน้องนัดมา
จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวเปลี่ยนยางเป็นยางแก้มเตี้ยแล้วใส่ชุดโหลดให้เอาแบบสายเลี้ยพื้นเลย
ครับ
นะฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายครับ
บ่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
เป็นไงมาเบิ้งของเครื่องครับน้องนัดเสือ เครื่องไอ้นิ่งแห้งวะ
นี่
เครื่องยังไม่ได้ล้างเลยขนา
เสียงแบบเพราะมาก
ดยังไม่ล้างยังใหม่ขนาดนี้
จ้ะแล้วถ้าล้างอ่ะ
จะใหม่ขนาดไหน นะเครื่องนี้เป็นเครื่องอินเตอร์ด้วยซึ่งเครื่องตัวเดียวกับวีโก้แชมป์เลย นะค้านนาคมชัดเจนครับ
จ้ะ
แผ่นเพจนะบ่มีการถอดบ่มีการแกะครับ
ลองแก้ม คือเกาสติกเกอร์ยังอยู่พี่น้อง
เดิมเบิด เครื่องแห่งกิ๊กมือพี่น้องเครื่องโคตรเทินนะรุ่นเนี่ย
เครื่องแห้ง ไม่เยิ้มนะ
รุ่นนี้ ขับไปเถอะเครื่องไม่มีพัง
จ้ะ
นะขอแค่ถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวตามรอบกับเวลามัน นะอึกทึกทน อึกทึกทนประหยัดน้ำมัน
จ้ะ
กระบะคันแกร่ง นะ มาฟังราคาพิเศษกันนะพี่น้อง
ขวัญใจมหาชน
นะ
บอกเลย ขวัญใจพ่อตาแม่ยาย
<laughs>
พ่อปู่แม่ย่า
เดี๋ยวสายพานนะแอร์มันดังน้อยนึงเดี๋ยวไอ้เสียมเปลี่ยนให้นะคันยังไม่ดีบอกไปเลยเด้อพี่น้อง
เออ จ้ะ
นะเดี๋ยวไอ้เสียมเปลี่ยนให้เบิดก่อนออกครับพี่น้องบ่ให้พี่น้องยากไปต้องเสียเงินเองเนาะพี่น้อง
จ้า บ่ต้องไปยุ่งยาก
นะ ออกรถบางนี้มันก็คันยังบ่ดีก็เดี๋ยวเปลี่ยนท้ายให้ไม่เบิด
ให้ไม่หมดเลย
นะพ่อแม่พี่น้องก็ออกรถไปเอาไปใส่งานเอาไปขับเอาไปหาเงินครับพี่น้อง
จ้า
โมเมนต์เอาไปซ่อมครับพี่น้อง
เออ
มาวีโก้ 2.5 E Smart Cab ตัวเตี้ยนารองท็อปนะปี 2010 ครับน้องนัทสึขายแพงบ่เปิดให้พ่อแม่พี่น้อง
บ่แพงเลยพี่จ๋า
FC เขาเป็นเจ้าของได้ง่ายๆเพียงแค่
400,000 บาทจ้า
400,000 บาท
จ้า
ถึกแห้ง
ถือแห้งๆ
<laughs> และที่สำคัญครับนะออกรถวีโก้สีเทานกพิราบเทารวยคันนี้นะสายเงินดาวออกรถเพียงแค่
0 บาทจ้า
0 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า
จ้า
และก็ที่สำคัญช่วยผ่อนปีนี้ตลอดทั้งปีครับพี่น้อง
จ้า
เอาไปผ่อนคือครับปีนี้ทั้งปีผ่อนคือเพียงแค่
4,800 บาทเด้อ
ผ่อน 4,800 ย้ำนะคุณฟังไม่ผิดนะครับภาพนี้เป็นภาพจริงตัวแสดงจริง
ครับผม ฟังไม่ผิด ไม่ใช่ตัวแสดง คนที่เห็นก็เป็นคนจริงๆ
ผ่อน 4,800 หลังจากนั้นครับปีหน้า2565ครับพ่อแม่พี่น้อง
จ้ะ
FC จะค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
7,800 บาทเด้อ
โอ้โหก็ยังถือกอยู่
จ้า
มาแล้วก็สิทธิพิเศษพ่อแม่พี่น้องที่จองผ่านออนไลน์รับสิทธิ์นั่นเดี๋ยวนี้เลยครับผมนะโบจะเป็นค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการเซ็นสัญญาฮอดบ้าน
ฟรี
ส่งรถฮอดบ้าน
ฟรีจ้า
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ถ่ายกล่องเครื่อง
ให้ฟรี
ถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี ฟรี ฟรีจ้า
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
ดาบิวสามารถ
อีก1 ปีเต็ม
จ่ายค่างวดล่วงหน้าให้เงาๆเดือนละ
3,000 บาทไปเลยนานถึงสิ้นปีเด้อ
พอไหม
บอพ่อจ้า
ไม่พอก็แถมน้ำมันอีกบัตรน้ำมันมูลค่า
1,000 บาท
พอไหม
บอพ่อ
ไม่พอก็ออกรถภายในเดือนนี้ลุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรีอีก1 คันจ้า
<laughs> เอาฝากคนพี่น้อง FC เฮานะครับน้องนัทเสือ
ฝาก FC ที่อยู่ทางบ้านนะคะที่อยากจะซื้อจะจองรถคันนี้ไม่ว่าจะซื้อไปให้พ่อแม่พี่น้องพ่อตาแม่ยายก็แล้วแต่เด้อทาง Facebook ลิงก์ไลน์จะปักหมุดอยู่ด้านบนนะคะส่วน YouTube ลิงก์ไลน์จะปักหมุดอยู่ด้านล่างกดเพิ่มเติมเอาแล้วก็ทักมาหาน้องนัทเอสเอ็มหรือว่าทีมงานของเราได้เลยเด้อ FC ท่านไหนนะคะที่ไปแนะนำให้เพื่อนพ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกามาซื้อกับเราเดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาทนะคะ FC ท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆเข้ามาร่วมสนุก บอกว่าสิเป็นไอเซียมล้วนน้องนัดมักหลายมักแห้งสิ ถูกใจเดี๋ยวแจก FC ไปเลย1 ตัวเด้อ
ทุกอาชีพเราช่วยดันครับผมนะทุกอาชีพสามารถจัดสัญญาได้ทั่วประเทศไทย
จ้ะ
นะโบเวเป็นเกษตรกร
ครับ
นะเฮ็ดไร่เฮ็ดหน้าดำหน้าเกี่ยวข้าว
จัดให้ จ้ะ
นะเฮ็ดไร่มันเฮ็ดไร่อ้อยเฮ็ดสวนทุเรียนสลอกมังคุดนะมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาว
มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอชะ
<laughs>
ฟักแฟงแตงโมชโยโหฮิว
นะอาชีพขับวินขับแก๊บขับฟู้ดแพนด้าขับรถคอกขับรถขายของตามตลาดนัดนะขายกับคุงกับข้าวย่ามมือเช้าย่ามมือแลง
จ้ะ
นะขายไอ้ขนมนมเนยได้เบิดครับพี่น้อง
ขนของ
ขอแค่เป็นอาชีพสุจริตเป็นมานัด
จ้า
นะบริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้ฟรี หน้าบ้านให้
ฟรี
โอ้โห
สุดยอด
มา ผู้ใดสนใจซื้อสองโทรเข้ามาครับเดี๋ยวไอ้เสมจัดให้ วีโก้ <laughs> เท่ารวยเท่ารวยพลาบ ผ่อน 4,000 พี่น้องแก้ว